เสร็จแล้วคุณนะ เสร็จแล้วทุกคน <laughs> อ่า อ่า ถึงแม้ว่าครูนิดนะ ตั้งชื่อว่าครูนิดใช่ไหมในโลกออนไลน์ แต่ ครูอ่ะ ไม่ได้ถือยศบรรดาศักดิ์อะไรทั้งสิ้น ให้เราเป็นกันเองค่ะนะ เหมือนครูกับคุณเป็นเพื่อนกันนะคะ ครูอยากให้คนที่มาติดตามนะคะ มาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลมาสวดมนต์ด้วยกันค่ะ ลูกค้าครูทุกคนเหมือนกัน ถึงคุณไม่สวดคุณก็ได้บุญ ครูถึงบอกแบ่งปันในเรื่องของการทำทานไง เหมือนเราใส่บาตรกับหลวงพ่ออ่ะ เหมือนเราไปทำตามศรัทธา เหมือนเราไปทำบุญสังฆทาน บางที หลวงพ่อหลวงพี่ท่านก็ให้ของเราก็มี บางทีเราก็ไม่ได้อะไรจากการทำบุญเลย แต่หนึ่งสิ่งหนึ่งที่เราได้จากการทำบุญคือความสุขและสติปัญญาที่ดีขึ้น นะคะ วันนี้อ่ะเพื่อนๆอยากทำอะไรนะคะ ให้นั่งคิดตีตองดีๆ แล้วก็ตัดสินใจทำค่ะ โดยที่ไม่ต้องกลัวความล้มเหลว ไม่ต้องกลัวความผิดพลาดใดๆทั้งสิ้นค่ะ บ่ต้องอายไผจ้ะ คันเว้าภาษาอีสานเลยจ้ะพี่น้อง บ่ต้องอายผู้ใดนะคะ อยากเฮ็ดหยังเฮ็ดโลด แต่ว่าให้มันถูกต้องมาก่อนถูกใจ ครูสังเกตเลยอะ คอร์สออนไลน์เกี่ยวกับความรักอะ มีคนชอบดูเยอะมากนะคะ ทั้งๆที่มันก็เป็นแบบเดียวกันเหมือนที่ครูแบ่งปัน แต่ครูก็ชอบไปฟัง เออ นะ ทำไมก็ไม่รู้นะคะ รู้สึกว่าติดตรงติดอะไรแบบนี้ค่ะนะ เคยเป็นไหมคะ ถ้าวันนี้ เราอยากสมหวังในความรักใช่ไหม ครูก็เรียนกับครูลุง ครูลุงก็บอกว่าให้เรากลับมารักตัวเองค่ะ ถ้าเรารักตัวเองเป็นแล้วอ่ะ จะมีคนที่อยากรักเรา อยากกอดเรา อยากดูแลเรา อยากมีเราในชีวิตเขาเองค่ะ ถ้าเขารักเราจริงนะ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้เราอ่ะหลุดมือ ไปจากชีวิตเขาหรอก แต่ก็เห็นคู่นั้นคู่นี้เลิกกันเยอะแยะมากมายใช่ไหมนะคะ ก็นั่นแหละ เขาเรียกว่าหมดเวรหมดกรรมต่อกันค่ะ ถึงต้องเลิกกัน เป็นเรื่องธรรมชาติ ทุกคนไม่ต้องไปคิดมากหรอก ว่าวันนี้ ใครเขาจะรักเขาใครเขาจะไม่รักเราใช่ไหม เขาจะไปจากเรา พอหมดเวรหมดกรรมต่อกัน หมดบุญวาสนาต่อกัน ก็ต้องจากกันไปเป็นเรื่องธรรมชาติค่ะ